สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะแฟนคลับม้าเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมรถกระบะนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ก็ เป็นแบรนด์ Isuzu นะครับ ก็บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ แล้วก็เข้ามาเติมเรื่อยๆเลยนะครับนะเข้ามาเติมให้ลูกค้าเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะฮะคุณลูกค้านะครับนะก็จะเป็นตัว Isuzu นะครับ Dmax หนึ่งจุดเก้า นะครับ X-Series ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะฮะสีขาวคันนี้ นะฮะแล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็น Isuzu D-Max Stealth หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับเป็นเกียร์ออโต้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า เช่นกันนะฮะ นะครับ ราคานะฮะราคาค่าตัวนะครับทั้งสองคันนี้คันแรก นะครับคันแรกนี้ราคา Stealth อยู่ที่ นะครับ เจ็ดแสน นะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสำหรับ Stealth นะได้เป็นสีขาวมุกเป็นตัวโฉมพิเศษด้วย นะครับ นะเกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็เป็นเจ้าตัว X-Series ก็อยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถกระบะสีขาวมุกนะครับสวยๆหล่อๆชุดแต่งพิเศษ นะทั้งสองคันนี้ก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมาเพชรยนต์นะครับ นะหรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้นะครับที่บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ อ่ามาดูคันแรกก่อนนะฮะคันแรกก็จะเป็น Highlander Stealth สี่ประตูนะครับนะ รายละเอียดตัวรถนะฮะเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยไฟโปรเจคเตอร์หลอดแก้วนะลูกแก้วนะครับนะ โฉมด้านหน้านะครับก็จะเป็นชุดแต่งพิเศษที่ นะครับได้แรงบันดาลใจจากตัวเครื่องบินรบนะครับนี่เลยนะครับเป็นรุ่นนี้นะครับออกมาสองสีเท่านั้นนะฮะสีดำกับสีขาวมุกนะฮะ นี่เลยนะนะครับ ก็สวยๆนะครับราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าไม่แพงนะครับไม่แพงสำหรับ Stealth นะครับเป็นรุ่นที่นะครับลูกค้าตามหาเยอะมากนะได้เป็นสี่ประตู Highlander เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะไมล์อยู่ที่ นะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบห้า กิโลเท่านั้นนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับ เข้ามายังไม่ได้ล้างขัดสีฉวีวรรณให้เขาเลยนะฮะ ก็ถือว่าสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะ นี่เลยนะครับ ได้ล้อแม็กขอบ สิบแปด สี two-tone นะครับ ยางจะได้เป็นยาง นะ Bridgestone ปี สองพันสิบแปด นะครับนะไซส์ยางก็ อยู่ที่ สองห้าห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด ดิสเบรกคู่หน้านะครับ นี่รายละเอียดสวยๆเลยนะครับ บันไดชุดแต่ง อย่างนี้เลยนะ นี่เลยนะครับ กระจกหูช้างมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นกุญแจ smart keyless นะฮะ นี่เลยนะสำหรับคันแรกนะครับ เดี๋ยวรีวิวคร่าวๆก่อนนะฮะ กันชนด้านหลัง นี่เลยนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย ตัวรถเดิมๆนะครับ ไฟท้ายก็ไฟเบรกจะเป็น แอล อี ดี นะครับ นะฮะยังไงก็ติดต่อมาสอบถามกันได้เลยนะครับนะ สำหรับคันแรกนะกับเจ้า Stealth นะครับ นี่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดไปดูภายในกันหน่อยนะครับ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นกุญแจ smart keyless อย่างนี้นะครับ นี่เลยนะ อ่า ภายในก็จะเป็นสีดำนะครับ ดูมานะครับ อืม สวยๆเลยนะ ภายในคือสวยมากนะครับ เบาะก็ยังไม่ค่อยช้ำนะฮะ นี่เลยนะ นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับ นะ multifunction แล้วก็ ได้เป็นจอขนาด แปด นิ้วนะครับ Air Auto Gear Auto นะครับ นี่เลยนะฮะ ด้านบนก็จะเป็น สีดำนะครับ สวยๆเลยนะ นะครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเปิด เปิดให้ดูหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ นี่ เป็นแบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับ นี่นะครับ อ่า นะ อ่า ดูด้านหลังนะครับ ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ไอ Blue Power ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ประหยัดทั้งตัว ภาษีต่อปีนะครับ รายละเอียดคือสวยนะคันนี้นะครับ นะก็เป็น Isuzu D-Max Stealth นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เป็นปี นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะคันนี้นะครับ อ่า นะครับ นี่ให้ดูเลขไมล์นะครับ อ่า เดี๋ยวดูเลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ กิโลนะครับ อ่า ยังไงก็ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ อ่า มาดูอีกคันหนึ่งนะฮะ คันนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ X-Series เป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ สี่ ประตูเกียร์แมนนวล ก็คันนี้ถือว่าสวยหล่อๆ ไม่แพ้ ไม่แพ้ Stealth เลยนะครับนะฮะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะ สวยๆด้วยนะครับเป็นตัวท็อปชุดแต่งพิเศษนะครับ X Series ก็เอกลักษณ์ของเขาจะเป็นสีดำแดงนะครับ นะรายละเอียดตัวรถนะครับไม่ต้องปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับตอนนี้เพียงล้างขัดสีนะครับสปาใหม่ให้ลูกค้าก็สามารถรับรถกลับบ้านได้เลย นะฮะคันนี้ ได้เป็นล้อแม็กนะครับ ห้าก้านนะครับห้าก้านอย่างนี้เลยนะครับเป็นยาง Bridgestone ปี สองพันสิบแปด เหมือนกันดิสเบรกคู่หน้า นะครับยางขอบสิบแปดนะรายละเอียดซุ้มล้อเดิมๆเลยนะครับ นี่ ส่วนของบันไดนะครับก็เหมือนกันนะครับเป็นชุดแต่งเหมือนกันกับตัว Stealth แต่ว่าของตัว X Series นะครับเขาจะมีตัว โลโก้ Highlander เป็นสีแดงนะกระจกหูช้าง นะครับ นะฮะ นี้ภายในก็จะเป็นดำแดงนะครับก็จะแตกต่างนะครับถ้าเป็น X Series ก็จะมีตัว X ตรงนี้ถ้าเป็น Stealth ก็จะมี Stealth นะครับ คันนี้ก็ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะก็ รถสวยนะครับคันนี้สวย เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจก็รีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมาเพชรยนต์นะครับก็สามารถเข้ามาลองขับรถมาทดลองมาดูรถตัวจริงได้เลยนะ นะครับก็ ไงก็ขอฝากด้วยนะครับทั้งสองคันนี้นะครับอ่า วันนี้ก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆนะ นะครับถ้าชอบคันไหนยังไงก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมาเพชรยนต์นะครับ นะจะแอดไลน์ก็ได้นะครับเบอร์นี้นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ ได้เลยนะที่บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด นะก่อนสงกรานต์วันที่สิบสองนี้นะครับมีโปรโมชั่นเลยนะครับส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะทั่วไทยด้วย ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคันแรกนี้นะครับป้ายทะเบียนแปดกไก่ถอฐานหกสี่ห้าศูนย์นะครับ นะครับคันนี้เป็นเจ้าตัวตัว Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า X-Series Highlander เกียร์แมนนวลปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็สำหรับตัวอีกคันหนึ่งนะครับ Stealth นะครับ ก็จะเป็นตัวรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า เหมือนกันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับชอบคันไหนยังไงก็แคปรูปนะครับ หน้าจอนะครับส่งมาทางช่องทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ ก็ก่อนจากกันรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะคลิปหน้าผมจะพาชมรถรุ่นไหนอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ